โอเคนะครับ ข้อ 21 ต้องการเรียงก้อนอิฐ ให้มีลักษณะดังภาพให้ได้ 1,000 ชั้น ไม่ใช่ว่าให้มาแค่นี้นะครับ 1,000 ชั้น นี่ให้มาแค่ 1 2 3 4 ชั้นเท่านั้นนะครับต้องใช้ก้อนอิฐกี่ก้อน 1,000 ชั้น อ่ะเรามาดูกันคุณจะหา pattern แบบรูปครับ สังเกตนะดูชั้นแรกก่อนเลยดูชั้นแรกก่อน อ่ะ คุณจะดูชั้นแรกดูชั้นที่2นะครับ ชั้นที่3และชั้นที่4เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับชั้นแรกมี1ขอเขียนก่อน1ชั้นที่2มี1 2 3 4โดนทับอยู่5ชั้นที่3มี โดนทับอยู่5จริงไหมโดนทับอยู่ข้างล่าง5แล้วก็ งอกออกมา6 7 8 9 10ด้านหลัง11 12 13มี13ครับ13ครับไม่งงนะทุกคนนะมันมีการโดนบังอยู่นะแล้วก็โดนทับอยู่นะต้องระวังนะครับ ต่อไป โดนทับอยู่ นะทับอยู่13อันตามข้างบน และที่ เกยออกมาอีก14 15 16 17 18 19 20ข้างหลังโดนบังอยู่21 22 23 24 25 25ลูกครับ อ่ะพอละ ใครหา pattern แบบรูปได้ มันจะจบทันที เพราะก็ถาม 1,000 ชั้นจริงไหมครับ ชั้นแรกสังเกตนะเพิ่ม4เพิ่ม8เพิ่ม12ไอ้พวกการเพิ่มแบบก้าวกระโดดแบบนี้แหละครับ ต้องมีเลขยกกำลังมาเกี่ยวข้อง โอเคนะอ่ะข้อนี้ครูเขาบอกเลยครับ นะ pattern คือ0กำลัง2บวก1กำลัง2 1กำลัง2บวก2กำลัง2 2กำลัง2บวก3กำลัง2 4เอาโทษที3กำลัง2บวก4ยกกำลัง2ครับ เป๊ะไหม ได้1 1กำลัง2บวก2กำลัง2ได้5 2กำลัง2บวก3กำลัง2ได้13เป๊ะไหมครับ9บวก16ได้10ได้25ทุกอย่างเป๊ะ ถามว่าคุณโน้ตรู้ได้ไงอ่ะ อาศัยประสบการณ์ ใครนะครับทำโจทย์มาเยอะมองปุ๊บจะออกปั๊บ ใครทำโจทย์มาไม่เยอะนานๆทำทีโดนแม่ดุแม่ด่าก็ทำทีนึง ต้องควานหากันนานมากกว่าจะออกเป็นโจทย์ประมาณนี้แต่หลักการนะครับถ้ามันก้าวกระโดดแบบเนี้ยเพิ่ม4เพิ่ม8เพิ่ม12หรือเพิ่ม1 3 5 7หรือเพิ่ม2 4 6 8ประมาณเนี้ยก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนะครับสูตรจะมีเลขยกกำลัง2มาเกี่ยวข้อง กำลัง2เนี่ยเจอบ่อยมาก มาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเพิ่มสมมตินะเพิ่มทีละ4ทีละ4ทีละ4สูตรจะมี4เป็นตัวคูณ หลักการมีแค่นี้ครับในการสังเกต นะครับนะมา ฉันฝึกเยอะๆครับจะได้คล่องๆ สรุปจะถามว่า ทำอย่างนี้ครับไปถึง 1,000 ชั้น 1,000 ชั้น ขอก๊อปนิดนึง จะเท่าเดิม 1,000 ชั้นชั้นที่ 1,000 นะครับจะมีค่าเป็นสังเกตนะ ชั้นที่ 1 เป็น 0 ก่อน ชั้นที่ 2 เป็น 1 นำหน้า ชั้นที่ 3 เป็น 2 นำหน้า ชั้นที่ 4 เป็น 3 นำหน้า ชั้นที่ 1,000 จะเป็น 1 เป็น 900โทษทีเป็น 99 เอ้ย ชั้นที่ 1,000 นะจะเป็น 999 นำหน้า โอเคนะครับ ครูเบอร์เลยครูเบอร์เนี่ย นี่ครับประมาณนี้ครับ เอาทั้งหมดนี้มาบวกกันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว โอเคนะครับมา บวกกันอย่างไร จัดการเลยครับ คุณจะหาผลรวมนะเขาบอกนะทั้งหมดของก้อนอิฐนะครับคือเท่าไหร่สังเกตทุกคนไอ้ศูนย์กำลังสองเนี่ยครูไม่เขียนหรอกเกะกะครู เขียนมาเพื่อดู pattern เฉยๆไม่มีอะไร จะมี1กำลังสองอยู่2ตัว2กำลังสองอยู่2ตัว3กำลังสองอยู่2ตัว4กำลังสองอยู่2ตัวแต่พอดีชั้นที่5ครูไม่ได้เขียน ไล่ยาวมาครับจนถึงชั้นที่ 1,000 จะมี99กำลังสองอยู่2ตัว แต่ชั้นก่อนหน้านี้ครูไม่ได้เขียนไงถูกไหมครับ และจะห้อยไอ้ตัวเนี้ยเหลือตัวเดียว ไม่มีคู่ในการบวก เพราะฉะนั้นครับเขียนอย่างนี้ สรุปมันคือ2เท่า นะของ1กำลังสองบวก2กำลังสอง บวก3กำลังสองจนถึงนะครับ999ยกกำลังสอง แล้วบวกกันอีกตัวสุดท้ายห้อยมา 1,000 กำลังสองนั่นเองครับ เนี่ยหลักการมีแค่นี้ใครมองออกจบเลย ปัญหาคือ สูตรกำลังสองอย่างเงี้ยบวกกันจำได้ไหม เคยสอนไปแล้ว ทุกคอร์สเลยคอร์สนี้ก็เคยสอนแล้วด้วยแต่ย้ำครับ เปิดหาไม่เจอเหมือนกันขอย้ำครับ1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสอง นะครับจนถึงสุดท้ายนะครับตัว n กำลังสอง เดี๋ยวครูขอเขียนด้านนี้ นะพอดี มันติดขอบนิดนึงนะครับจะมีค่าเท่ากับ0นะทุกคนนะจำให้ได้นะครับ n อ้าวเฮ้ยแป๊บนึง n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1นะครับแล้วหารด้วย6นะครับ จบแล้วครับ สูตรมีแค่นี้ จำให้ได้นะ ข้อนี้ครับใครจำสูตรนี้ไม่ได้ จบทันทีเลยขอย้อนนิดนึงเกะกะเหมือนกันเอาประมาณนี้พอ ตรงนี้ โอเคครับ คราวนี้เรามาแทนค่าสูตรกัน นะจัดการเลย2คูณกับ สูตรนี้ครับแทนค่าไปเลยครับ n เราคือ999นะ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ได้1999แล้วส่วนด้วย6นะครับโอเคไหม นะเสร็จปุ๊บอย่าลืมนะครับต้องบวกด้วย 1,000 กำลังสองด้วย ก็คือ1ล้านนั่นเอง นี่แหละก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ขออนุญาตไม่ขอ คุณโชว์ให้ดูนะ คำตอบครูบอกเลยนะครับใครอยากจะคิดเองตอนตรงเนี้ยกดหยุดกด pause แล้วคิดเองก่อนได้ไม่ว่ากัน อ่ะมาคำตอบครับ666,667,000 ก้อนครับ เรียบร้อยครับ โอเคจบนี่คือหลักการในการคิด